เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยอุดรสว่างเมตตาธรรมศูนย์วิทยุ 191 อุดรธานีเนี่ยกำลังช่วยกันจับงูเห่าครับชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่ในเครื่องซักผ้าบ้านเลขที่ 72/1 หมู่ 4 บ้านดอนเสือตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ นี่ฮะ แล้วทีนี้ฮะไปพบนางสาวสุภาพพรเจริญสุข อายุ 43 ปีเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็นายมั่นคงชัยสงฆ์อายุ 23 ปีเป็นหลานชายของเจ้าของบ้านเขาพาอาสากู้ภัยครับพาไปจับงูแบบนี้ฮะกู้ภัยครับเขาสวมถุงมือเข้าไปฮะ แล้วก็ไปจับงูเห่าเป็นงูเห่าดงขนาดเล็กครับ ความยาวเนี่ยประมาณสัก1ฟุตหรือว่า30เซนติเมตรเหลืออยู่ในถังเครื่องซักผ้าที่เพิ่งลอกคราบออกมาเลยฮะ เนื่องจากว่ามีคราบงูอยู่ข้างถังเลยอาสากู้ภัยก็ บอกมาอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเจอฮะคุณอยู่นิ่งๆเลยนะคุณไม่ต้องไปขยับเขยื้อนอะไรแล้วแจ้งพวกผมมาดีกว่าเดี๋ยวให้พวกผมจับให้ว่าอย่างนั้นไปฟังเสียงของหลานชายเจ้าของบ้านหน่อยครับ
ไม่ค่อยกลัวครับไม่ค่อยกลัวเรื่องงูเท่าไหร่ก็เลย
ทำไมไม่จับเองครับ
เพราะว่าหนึ่งก็คือมันเป็นงูมีพิษนะครับก็เลยไม่อยากเสี่ยงกับเรื่องเท่านี้เท่าไหร่ก็เลยให้น้าแจ้งทางมูลนิธิดีกว่าให้เข้ามาจัดการเลยดีกว่าเพราะว่ามันเป็นส่วนของเขาที่จะต้องจัดการอยู่แล้วในส่วนนี้
อ่า ครับ
ครับผม
มันเรากำลังซักผ้าอยู่เนาะกำลังจะเอาเครื่องลง
ครับผม กำลังเอาผ้าลงครับ
มันก็ชูคอเลย
ครับมันชูคอเหมือนมันตกใจเราด้วยครับที่เราเปิดเครื่องซักผ้าขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ ครับยังไงก็ระวังหน่อยนะครับ
ไม่กลัวแต่ว่าไม่จับเองนั้นดีแล้วนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าหากพบงูเข้าบ้านให้รีบแจ้งแล้วก็เฝ้าดูห่างๆเลยอย่าให้มันตกใจเลื้อยหลบหนีไปนะครับเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อผู้พักอาศัยได้ หากไม่สามารถจับตัวมันได้ครับเนื่องจากว่างูที่พบเนี่ยอาจจะเป็นงูมีพิษร้ายแรงฉกกัดเป็นอันตรายถึงชีวิต ขณะที่งูเห่าครับเป็นงูที่สามารถพ่นพิษได้ไกลนะฮะแล้วก็แม่นยำด้วยครับพิษที่พ่นเข้าไปอาจจะเข้าตาทำให้ตาบอดได้แล้วหากว่าไม่รักษาอย่างถูกวิธีนะครับ แล้วก็คาดว่าถ้าเกิดว่างูเห่าตัวนี้เนี่ย คงจะเลื้อยมาตามท่อระบายน้ำทิ้งฮะก่อนที่จะเลื้อยมุดเข้าเครื่องซักผ้าแล้วก็มาลอกคราบฮะเชื่อว่าในบริเวณบ้านหลังนี้เนี่ยคงจะมีแม่ของมันฮะหรือว่ารังงูอยู่ด้วย